ฟังแล้วต้องซึ้งตาม เผยครั้งแรกแตงโมโตโน่เจอกันครั้งสุดท้ายไม่กี่วันก่อนเสียชีวิต ถือว่าเป็นความสูญเสียที่สร้างความอาลัยให้กับแฟนๆ และเพื่อนๆ ร่วมวงการไม่น้อยเลยทีเดียวกับกรณีที่ดาราสาวแตงโมนิดาพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับจนเสียชีวิตหนึ่งในคนที่ใจหายจากการจากไปของแตงโมนิดาก็คือเมพิชชนาธนะครับเหตุเพราะเพิ่งได้เจอกันในช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะครับกับการไปรอตรวจคิวโควิดก่อนขึ้นตึก GMM นะครับซึ่งเมย์ได้เล่าในอินสตาแกรมว่าเพิ่งทักทายและขอถ่ายรูปคู่กับแตงโมยังไม่ทันได้ส่งรูปนั้นให้เมย์เลยโดยเมย์ได้เปิดใจเล่าเรื่องนี้ผ่านรายการแฉว่าความจริงแล้วเนี่ยจะเรียกว่าสนิทกันขนาดนั้นก็ไม่เชิงสนิทมากแต่ก็รู้จักและเคยร่วมงานกันเป็นดารารุ่นเดียวกันแตงโมอาจจะเข้ามาวงการทีหลังหน่อยแล้วช่วงนั้นเนี่ยก็ยังไม่มี IG งานอีเวนต์ก็เยอะมากเรียกได้ว่ามีอีเวนต์ทั้งวันส่วนมากก็จะวนๆเวียนเจอกันตามงานอะไรแบบนี้แต่เจอกันก็ทักทายเฮฮาเพราะแตงโมเป็นคนน่ารักอยู่แล้วที่โพสต์ IG เหตุการณ์วันนั้นเป็นช่วงวันวาเลนไทน์เมย์กำลังเข้าคิวตรวจโควิดอยู่กับกองละครทางช่องวัน 31 นะครับที่ร่วมเล่นกับปุ๊กลุกและโตโน่แล้วแตงโมก็มาทักทายมีถ่ายรูปกันด้วยว่าบอกว่าเดี๋ยวจะส่งรูปให้เมย์ด้วยนอกจากนั้นนะครับเมย์พิชญ์นาฏยังเล่าให้ฟังอีกว่าวันนั้นเธอมองว่านอกจากจะเป็นการทักเธอเป็นครั้งสุดท้ายยังมีการทักทายโตโน่เป็นครั้งสุดท้ายด้วยเช่นกันเพราะก่อนโตโน่จะเดินกลับขึ้นไปโตโน่ภาคินได้มองมาเห็นและมองและวิ่งตามแตงโมไปหาและมีการกอดและตบหลังการทักทายด้วยเป็นภาพที่ทำให้เธอและคนอื่นประทับใจมากๆที่ทั้งคู่เคลียร์เรื่องอดีตกันจนหมดนะครับจนไม่มีอะไรติดค้างและเป็นเพื่อนกันได้ในขณะที่มดดำคชาภานะครับเปิดเผยว่าแตงโมเองก็เคยคุยกับตนเหมือนกันว่าถ้าหากวันหนึ่งได้เจอโตโน่จะทักยังไงได้ยินอย่างนี้ก็โล่งใจด้วยนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่าคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง